สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ปฏิบัติการล่าสุดที่ชื่อว่า Golf Team EP1 นะครับ เป็นปฏิบัติการร่วมกันของตำรวจบกปป กับทางปปท ที่เข้าไปตรวจค้นเมื่อวันที่ 7 สิงหาที่ผ่านมา
ค่ะ ก็มีการเข้าค้นทั้งหมด 3 จุดนะคะ แล้วก็จับกุมอดีตพระชั้นผู้ใหญ่ไป 2 รูป แล้วก็มีคนใกล้ชิดเอง1คน
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือคนที่เคยบัวพันกับเรื่อง ที่เป็นข่าวดังก่อนหน้านี้เรื่องสีกากอล์ฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องสีกากอล์ฟนั่นแหละค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากการรายงานข่าวต่างๆ เกี่ยวกับปฏิบัติการนี้นะคะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะมา ทำความเข้าใจข้อกล่าวหาเรื่องทุจริตเงินวัด ที่มันดูเหมือนจะเชื่อมโยงมาจากเรื่องเดิม
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่จุดแรกกันเลยไหมครับ ที่สุราษฎร์ธานี อันนี้จับใครข้อหาอะไรบ้างครับ
ค่ะ จุดแรกที่สุราษฎร์เนี่ยเป็นการจับกุมนายทิวากรอายุ 59 ปี ท่านนี้คืออดีตพระมหาทิวากร อดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วข้อหาหลักๆของท่านคืออะไรครับ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ คือพฤติกรรมที่เขากล่าวหาเนี่ยก็คือว่าท่านบริหารจัดการเงินวัดแบบว่าคนเดียวเลย แล้วก็มีการเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัว
เอาไปใช้ส่วนตัวนี่คือยังไงครับ มีรายละเอียดไหม
มีค่ะ ที่น่าสนใจคือเขาตรวจพบการโอนเงินช่วงปี 65 ถึง 68 นะคะ โอนไปให้น้องสอวิลาวัน
คนที่เป็น สีกอล์ฟคนเดิม
ใช่ค่ะ คนนั้นเลยค่ะ ยอดเงินรวมๆกันนี่ล้านกว่าบาทนะคะ ประมาณ1,170,000กว่าบาท
โอ้ล้านกว่าบาทไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเหมือนจะมีเรื่องอื่นอีกด้วย เรื่องเงินค่าเช่าที่จอดเรือ
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่งคือมีการกล่าวหาว่า ท่านเก็บค่าเช่าที่จอดเรือริมแม่น้ำทาจีนจาก 3 บริษัท เดือนละ 30,000 บาท
เดือนละ30,000
ค่ะ ตั้งแต่ต้นปี 66 ถึงกลางปี 68 ยอดรวมๆก็ประมาณ 870,000 บาท
แล้วเงินก้อนนี้ไปไหนครับ
เหมือนกันนี้เขาบอกว่าผ่านนายสันติชัย ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสนิท เป็นคนไปเก็บเงินมา แล้วก็โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของอดีตพระมหาธิวากรไปเลย
อ้าว ไม่ได้เข้าบัญชีวัดเหรอครับ
ค่ะ ตามข้อกล่าวหาคือไม่เคยเข้าบัญชีวัดเลยค่ะ
อ๋อ ซึ่งเรื่องนี้ก็เลยโยงไปถึงการจับกุมจุดที่ 2 ที่สมุทรสงครามก็คือตัวนายสันติชัยลูกศิษย์คนนี้เอง
ถูกต้องค่ะ นายสันติชัยอายุ 38 ปีก็เลยถูกจับที่สมุทรสงคราม โดนข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานกระทำความผิด
สนับสนุนยังไงครับ
ก็คือตามข้อกล่าวหาเนี่ยเขาเป็นคนประสานงานเรื่องเก็บค่าเช่า แล้วก็ เอาเงินไปส่งต่อให้นายทิวากร ก็เลยเข้าข่ายสนับสนุนเรื่องยักยอกทรัพย์กับเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้ไปจุดที่ 3 ที่พิจิตร อันนี้เป็นอดีตพระอีกรูปหนึ่ง
ค่ะ จุดที่ 3 ที่พิจิตรเป็นการจับกุมนายวิรัตอายุ 60 ปี หรืออดีตพระเทพวัชราสิทธิเมธี ท่านนี้เป็นถึงอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเลยนะคะ
โหตำแหน่งใหญ่เหมือนกันนะครับตอนจับนี่คือจับที่ไหนครับ
เขาจับได้ตอนที่ท่านพักอยู่ที่บ้านพี่สาวค่ะ ข้อหาก็ คล้ายๆกัน คือเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเหมือนกัน แต่มี2กระทง
สองกระทงเลยเหรอครับมีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ คือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งผอ.มจรพิจิตรหรือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาวิทยาเขตพิจิตรนะคะ ตอนนั้นมีคนบริจาคเงินให้3ล้านบาท เพื่อเอาไปใช้พัฒนามจร
ครับ3 ล้านบาท
ใช่ค่ะ แต่เงินก้อนนั้นเนี่ย ตามข้อกล่าวหาคือมันเข้าบัญชีส่วนตัวของท่านไปเลย แล้วก็ไม่เคยถูกนำเข้าบัญชีของมจรพิจิตรเลยค่ะ
เงินบริจาคตั้ง3 ล้านเข้าบัญชีส่วนตัวแทนที่จะเข้าองค์กรโดยตรง
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจจะสะท้อนเรื่อง ระบบการควบคุมภายในหรือเปล่า หรืออาจจะตั้งใจหรือยังไงเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ผลก็คือเงินมันไม่ได้ไปถึงวัตถุประสงค์ที่คนบริจาคเขาตั้งใจไว้อะค่ะ
พอฟังดูทั้งหมดแล้วเรื่องมันก็วนกลับไปที่จุดเริ่มต้นคือกรณีข่าวฉาวกับสีกากอล์ฟที่ทำให้พระหลายรูปต้องสึกไปก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ คือการสึกหรือลาสิกขาเนี่ยมันเป็นการรับผิดทางวินัยสงฆ์ไปแล้ว แต่ว่า กระบวนการทางกฎหมายอาญามันก็ยังเดินหน้าต่อ โดยเฉพาะพอเจอเรื่องเงินเงินทองทองที่มัน ดูไม่ชอบมาพากล อย่างการโอนเงินเยอะๆ จากอดีตพระไปให้สีกากอล์ฟแบบนี้ มันก็ต้องมีคำถามว่าเอ๊ะ เงินมาจากไหน ใช่เงินวัดหรือเปล่า
ก็เหมือนกับว่าการไปตรวจสอบเส้นทางการเงินจากเรื่องเดิมมันเลยกลายเป็น กุญแจที่ไปไขเจอเรื่องการทุจริตเงินวัดในครั้งนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าพอมีเรื่องความไม่โปร่งใสทางการเงินเนี่ย ถ้าสืบต่อ มันก็อาจจะไปเจอเรื่องอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่อีกได้ เรื่องนี้เลยไม่ใช่แค่เรื่องแบบว่าพฤติกรรมส่วนตัวที่ไม่เหมาะสมแล้วนะคะ แต่มันลามไปถึงการบริหารจัดการทรัพย์สินของวัดขององค์กรศาสนาเลย ซึ่งอันนี้กระทบศรัทธาคนโดยตรงเลย
ครับสรุปวันนี้เราก็เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่ามีการจับกุมอดีตพระ2รูปคนสนิทอีก1คนข้อหาก็เกี่ยวกับการทุจริตยักยอกเงินวัดทั้งแบบโอนให้คนอื่น
ค่ะ ทั้งโอนให้คนอื่น ทั้งเอาเงินค่าเช่าไปใช้เอง แล้วก็ ไม่เอาเงินบริจาคเข้าวัดหรือเข้าองค์กรตามระบบ
ครับผม แล้วมีประเด็นอะไรที่เราน่าจะ เอาไปคิดต่อจากเรื่องนี้ไหมครับ
นอกจากเรื่องความสัมพันธ์เฉาเถาที่มันจบไปแล้วนะคะ สิ่งที่น่าคิดต่อจริง ๆ ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเหมือนกำลังตั้งคำถามกับระบบตรวจสอบ แล้วก็ระบบบริหารจัดการเงินในวัดหรือองค์กรศาสนาบ้านเรา ว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหนหรือเปล่า มีจุดอ่อนอะไรที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ง่าย ๆ แล้วเราจะมีแนวทางป้องกันหรือปรับปรุงแก้ไขยังไงได้บ้าง เพื่อให้มันโปร่งใสมากขึ้น แล้วก็เรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้ในระยะยาวนะคะ